จุดเปลี่ยนของชีวิตพิมที่ทำให้พิมทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยประกันมันสำคัญคือพิมมีคุณน้าที่เขาทำธุรกิจคนเดียว แล้วเขาก็คือไม่เคยเล่าอะไรให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฟังเท่าไหร่อยู่ๆก็เสียกระทันหัน งงแบบ lost เลยว่าเอ้ยเราเราต้องทำยังไงต่อแบบเคว้งมากแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งพิมเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือว่าพิมไม่อยู่แล้วอะแล้วเขาจะอยู่กันยังไง จะไม่มีครอบครัวพิมหรือว่าพนักงานพิมคนไหนอะจะต้องเดือดร้อนกับการที่พิมไม่อยู่ เราไม่ได้รับผิดชอบชีวิตแค่เราแล้วอะเราต้องรับผิดชอบพนักงานด้วย
เมืองไทยมีอะไรจะบอกพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ ออนพัทธิรานะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เมืองไทยมีอะไรจะบอกซีซั่นสองค่ะ อี พี นี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้พูดคุยกันนะคะ กับนักธุรกิจหญิงรุ่นใหม่ที่มากด้วยวิสัยทัศน์ค่ะ เชื่อว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจนะคะ รวมถึงแง่คิดดีๆที่สามารถนำไปปรับใช้กันได้ด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ออนจะได้พูดคุยกับคุณพริมค่ะ ยวิษฐากรินชัยนะคะ เจ้าของแบรนด์ยวิสหรือว่าแบรนด์เครื่องประดับสุดฮอตที่ประสบความสำเร็จมากๆในตอนนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณพริมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปพูดคุยกันให้คุณพริมแนะนำตัวกับคนดูคนฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อพริมนะคะ ยวิษฐากรินชัยค่ะ พริมเป็น founder แล้วก็ ซี อี โอ ของแบรนด์เครื่องประดับยวิสค่ะ
ค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่สาวๆทุกคนต้องมีสักหนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นซื้อแล้วก็ต้องซื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็น ซี อี โอ สาวของแบรนด์เครื่องประดับอยากรู้ว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณพริมก้าวเข้าสู่เส้นทางแฟชั่นโดยเฉพาะเป็นแบรนด์เครื่องประดับค่ะ
จริงๆ พิมก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบแฟชั่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่พิมเรียนหนังสืออะตอนนั้นก็ชอบแฟชั่นชอบจิวเวลรี่ ตอนนั้นอะรู้ตัวเลยว่าแบบอยากทำเครื่องประดับเพราะรู้สึกว่าแบบเออในตลาดอะเครื่องประดับนะเวลานั้นนะที่เราซื้อไหวอะก็ไม่สวยถูกใจ
ค่ะ
อันไหนที่สวยถูกใจก็คือแบบแพงมากซื้อไม่ไหวเราก็เลยแบบคิดเลยว่าเออเนี่ยอยากทำเครื่องประดับที่สวยถูกใจแล้วก็ราคาเข้าถึงได้ค่ะ
เออ ซึ่งนั่นคือตอนที่ยังเรียนมหาลัยอยู่นะคะตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นกำลังจะเรียนจบ
ตอนนั้นคุณคุณพริมเรียนสาขาอะไร
อ่าตอนนั้นพิมเรียนสถาปัตย์จุฬาก็เรียนดีไซน์อยู่แล้วพิมเรียน Industrial Design
ค่ะ ก็ตรงโจทย์ แต่ว่าจริงๆเครื่องประดับเอง
ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่มุมของแฟชั่นมันก็มีหลายอย่างนะคะ มันอาจจะเป็นเสื้อผ้าก็ได้ เป็น headband ก็ได้ ทำไมถึงมาเป็นแบบต่างหูสร้อยข้อมือ accessory ล่ะคะ
จริงๆ ตอนนั้นชอบตัว accessory ชอบตัว jewelry เลยแบบชอบแบบต่างหูชอบแหวนชอบกำไลอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าโอเคต้องเป็นเริ่มที่
อืม
jewelry ก่อน
ก็คือเป็นสิ่งที่เราเป็นเป้าหมายเลยไหมคะว่าเราเรียนจบมาปุ๊บเราจะเปิดแบรนด์หรือว่ามันมามันมายังไง
อ๋อจริงๆจริงๆไม่ใช่เลยค่ะจริงๆพิมพ์มาเรียนดีไซน์ก็จริงแต่ว่าพิมจะสนใจเป็นฝั่ง
ค่ะ
tech มากกว่าก็คือจะเป็นแบบ tech design ก็คือตอนนั้นอะพอเรียนจบมาปุ๊บพิมก็ไปทำงานที่
อืม
tech เป็น product manager ทำ fintech มาก่อน
โอ้
ใช่
ซึ่งมันคนละสายโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะคือคนละแบบเลยแต่ว่าตัวพิมก็ชอบแฟชั่นด้วยนะก็คือระหว่างที่พิมเรียนจบอะพิมก็ทำยาวิสมาคู่กับเอองานประจำ
ค่ะ ผลตอบรับที่เราทำงานไปด้วยทำแบรนด์ไปด้วยมันเป็นยังไงคะ
คือตอนแรกเลยพิมเริ่มจากการเป็นทำเหมือนแบบเป็น trading ก่อนก็คือยังไม่ได้แบบมีดีไซน์ของตัวเองก็คือเหมือนเป็นซื้อมาขายไป
ค่ะ อืม
แล้วตอนนั้นน่ะทำทุกอย่างคนเดียวตั้งแต่แบบไปซื้อของไปเลือกของถ่ายรูปเออลงโซเชียลมีเดียเป็นนางแบบเองเป็นแอดมินเองเป็นคนแพ็คของเองทำทุกอย่างเองหมดเลย ซึ่งตอนนั้นธุรกิจก็คือแบบไม่ได้โตเท่าไหร่อะค่ะ เพราะฉะนั้นคือพิมแบบทำงานประจำมาสักประมาณ แปด เดือน ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยแบบมันเหนื่อยมากเลยธุรกิจแบบไม่โต จุดเปลี่ยนแรกที่แบบยิ่งใหญ่ในชีวิตมากๆ ก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำยาวิสเต็มตัวก็คือเหมือนเอาเงินที่เก็บได้อะค่ะ มาลงทุนจดบริษัทเออจ้างพนักงานทำดีไซน์ของตัวเองสั่งสินค้าเพิ่ม ตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยแบบ เอ้ยมันจะมันจะรอดไหมแบบไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราไม่ลองสักตั้งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง พอมีบริษัทมีทีมงานอะเราเริ่มมี fixed cost ขึ้นมา
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่า fixed cost ในแต่ละเดือนมันจะเยอะไปหรือเปล่าแบบรายได้มันจะ cover fixed cost หรือเปล่าตอนนั้นคือกังวลมากๆเลย ก็รู้สึกถึงความแบบหุยถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นว่าแบบตอนนี้มันมี fixed cost เข้ามาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือท้าทายมากแล้วแบบท้าทายอีกต่อหนึ่งคือ พอจดบริษัทอะไรเรียบร้อยมีโควิด ก็คือแบบรู้เลยว่าแบบชีวิตไม่มั่นคงชีวิตไม่แน่นอนขายสินค้าก็ได้น้อยลง
อืม ค่ะ
เพราะว่าแบบคนเริ่มไม่ช้อปปิ้งละคนไม่ออกใช่คนไม่ได้ออกจากบ้าน
คนไม่รู้จะใส่เครื่องประดับออกจากบ้านไปไหนมันไม่ได้ออก
ใช่นั่นแหละก็คือเป็นความท้าทายแรกเลย แต่ว่าเหมือนเราก็ผ่านจุดนั้นมาได้พอธุรกิจค่อยๆโตขึ้นอ่ะ เราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเออแบบความรู้ที่เรามีอยู่อะไม่สามารถโตธุรกิจต่อไปได้เพราะพิมอะเรียนดีไซน์มา
อืม ค่ะ
ทีนี้อีกจุดเปลี่ยนใหญ่หนึ่งก็คือแบบตัดสินใจไปเรียนต่อ ก็คือเหมือนไปเรียนต่อบริหารธุรกิจ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่มาก เพราะว่าพอต้องไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะเป็นปีอ่ะก็จากเดิมที่ทีมงานเล็กๆอ่ะเพราะฉะนั้นคือตอนนั้นอ่ะจากแบบเดิมแบบมีทีมงานแค่สามสี่คนเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาเป็นแบบสิบคน
อืม ค่ะ
ทีมงานก็ใหญ่ขึ้น ตอนนั้นก็คือแบบรู้เลยว่าแบบเครียดมากเพราะว่า fixed cost ก็เยอะขึ้นแล้วเราอยู่ต่างประเทศด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ดีเพราะว่าพอกลับมาแบบเราไปเรียนปีนึงกลับมาความรู้ที่เรามีอ่ะมันก็มาทำให้ธุรกิจโตได้จริงๆ
อืม อืม
พอเราแบบมีความรู้มากขึ้นนะเราก็รู้สึกว่าเออธุรกิจเราไปต่อได้ไกล
กี่ปีแล้วคะ ตั้งแต่เริ่มต้นแบรนด์มา
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจริงๆคือ เจ็ด ปีคือพิมพ์อะสองปีแรกพิมพ์ทำเล่นๆมาก่อนแต่ว่าตัวแบรนด์จริงๆที่พิมพ์นับอะค่ะคือ
ค่ะ
ห้า ปีก็คือเริ่มตอนปี สองพันยี่สิบ
ก็คือที่ลงมาทำเต็มตัว
ใช่ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ตอนนี้มีพนักงานกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ สามสิบ คนแล้วค่ะ
โอ้โห ในช่วง เจ็ด ปีที่ทำธุรกิจมาค่ะ เชื่อว่ามันต้องมีโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าแบบ อุ๊ย กังวลใจจังเลย ช่วงนี้เครียดจังเลย คุณพริมจัดการความรู้สึกนั้นของตัวเองยังไงอะคะ
อืมคือพิมพ์เป็นคนแบบไม่ค่อยคิดเยอะเท่าไหร่คือเวลาสมมติถ้าพิมพ์เครียดตรงไหนอะพิมพ์ก็จะมานั่ง
อืม
list ว่าโอเคพิมพ์เครียดเรื่องอะไรแล้วแบบมันแก้ได้ด้วยอะไร แค่นั้นจริงๆอะคือจบเลย พิมพ์ก็เลยเหมือนพยายามคิดว่าโอเคแบบเออตรงไหนที่ทำให้เราไม่มีความสุขบ้างเช่น
อืม
ภาระเรื่องงานเรื่องเออพนักงานที่แบบมีที่เราเป็น fixed cost ต่อเดือนทุกเดือนเยอะๆอย่างเงี้ยพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์จะต้องมี
อืม
cash
อืม
ให้เก็บไว้เหมือนแบบกักไว้สำหรับแบบวันหนึ่ง
ให้มันพอเพียง
ใช่ให้มันพอเพียงกับการที่สมมติถ้าวันหนึ่งมีปัญหาอะไรขึ้นมา
อา
cash ตรงเนี้ยจะสามารถ cover ค่าพนักงานหรือว่าค่าแบบตอบแทนของเขาได้
แปลว่าเป็นคนวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบเลยไหมคะ
ใช่ใช่คือพิมเป็นคนค่อนข้างวางแผนนิดนึงแบบเหมือนพิมชอบอย่างที่บอกว่าพิมชอบชอบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะมีความสุขได้เราเหมือนต้องวางแผนไว้ทุกอย่างแล้ว
<chuckles> แปลว่าเป็นคนแบบตรรกะมากๆไหมเป็นคนวางแผนเป็นระบบถ้าเป็นแบบถ้าเป็นแบบ
ใช่ใช่
เอ็ม บี ที ไอ จะเป็นแบบคนตัว T อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ไม่ได้ใช้ feeling มากนักแต่ว่าใช้การแบบวางแผนเป็นระบบทั้งในเรื่องของงานด้วยรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่คือพิมแบบเหมือนวางแผนทุกอย่างไว้เป็นระบบมากแล้วก็แบบเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยคือแบบงานก็คืองานเล่นก็คือเล่นถ้าตอนไหนคือเราเล่นเราก็ต้องตั้งใจเล่นแบบตั้งใจใช้ชีวิตไร้สาระอะไรเงี้ยค่ะ
อืมวางแผนดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะที่ผ่านมาไม่ย้อนถามตลอดเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการทำงานคนที่อยู่รอบด้านแล้วกับตัวเองล่ะคะคุณพิมพ์ดูแลตัวเองยังไง
อย่างแรกคือเรื่องเงินเนาะ
ค่ะ
คือพิมก็จะต้องแบบแบ่งสัดส่วนไว้เลยว่าอันนี้คือเงินในการใช้ทำธุรกิจ
อืม
อันนี้คือเงินในการใช้ไปเที่ยวอันนี้เงินในการใช้ในชีวิตประจำวันพิมก็จะแบ่งให้ชัดเจนเพื่อรู้ว่าแบบในอนาคตอะเราจะมีเหลือพอเหลือใช้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งในความที่พิมโตมากับแบบความไม่มั่นคงอะเหมือนพิมโตมาทำธุรกิจก็เจอโควิดนู่นนี่เลยเนาะเราก็เห็นเออเห็นบทเรียนจากหลายๆธุรกิจมาว่าเฮ้ยแบบความไม่มั่นคงมันมันมันมีอยู่ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้พิมรู้สึกว่าโอเคอีกสิ่งหนึ่งที่นอกจากเรื่องเงินแล้วมันคือเรื่องประกัน
อืม อืม
ที่พิมอะรู้สึกว่าแบบเราจะต้องมีประกันเพื่อให้เราอะมีแบบ peace of mind ที่แบบเราทำให้เราสบายใจพิมก็เลยจะมีทั้งประกันชีวิตประกันสุขภาพซึ่งเป็นการอันหนึ่งที่พิมรู้สึกว่าเออแบบดีมากๆเลยคือประกันชีวิตแบบประกัน
อืม
Shield Life ค่ะก็เป็นประกันที่ทำให้รู้สึกว่าเออแบบสมมติตอนนี้ภาระเราเยอะมากเราแบบจากเดิมอะเราอยู่แค่หนึ่งคนตอนนี้เรามีพนักงานสามสิบกว่าคนละเราจะต้องมี fixed cost แล้วก็เราจะต้องแบกรับตัวพนักงานชีวิตพนักงานเราไว้ด้วยอะ
อืม
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งพิมเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือว่าพิมไม่อยู่แล้วอะแล้วเขาจะอยู่กันยังไงพิมก็เลยมองว่าเออแบบประกันเนี้ยสมมติถ้าเกิดมีพิมมีประกันชีวิตที่ถ้าวันหนึ่งพิมไม่อยู่อะจะไม่มีครอบครัวพิมหรือว่าพนักงานพิมคนไหนอะจะต้องเดือดร้อนกับการที่พิมไม่อยู่
อืม นี่คือมุมมองของแบบคนที่เป็น ซี อี โอ จริงๆนะคะไอ้มุมมองที่เราต้องเริ่มมีประกันอะในฐานะที่คุณพริมเองก็ยังเป็นนักธุรกิจที่ถือว่าอายุน้อยมากๆมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนช่วงไหนคะตั้งแต่เราเริ่มมั่นคงขึ้นมาหรือว่าตั้งแต่เราเริ่มทำธุรกิจเลย
ตอนที่ทำเริ่มทำธุรกิจตอนนั้นเด็กยังไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอเราเริ่มมีภาระมีเริ่มเริ่มมีพนักงานเยอะพิมก็เริ่มรู้สึกว่าเออแบบเราเราไม่ได้รับผิดชอบชีวิตแค่เราแล้วอะเราต้องรับผิดชอบพนักงานด้วยอะไรเงี้ยอ๋อแล้วอีกอีกอันนึงที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพิมที่ทำพิมทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยประกันมันสำคัญคือคุณนาพิมแบบพิมมีคุณนาที่เขาทำธุรกิจคนเดียวแล้วเขาก็คือไม่เคยเล่าอะไรให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฟังเท่าไหร่คุณนาก็อายุประมาณหกสิบซึ่งก็ไม่ไม่เยอะมากแล้วก็แข็งแรงมาตลอดอยู่ๆก็เสียกระทันหันซึ่งตอนที่เสียกระทันหันอะคุณนาไม่ได้มีลูกก็จะมีแค่แบบครอบครัวพิมพ์ที่แบบเราสนิทกันอะไรเงี้ยกลายเป็นว่างงแบบ
เออค่ะ อืม
lost เลยว่าเอ้ยแล้ว เราต้องทำยังไงต่อแบบเคว้งมากกว่าจะแบบมันจะต้องมีเรื่องจัดการมรดกอะไรต่างๆ ซึ่งมันแบบวุ่นวายมากๆ อย่างของคุณนาพิมแบบมีพนักงาน ยี่สิบสามสิบ คนนะคะ คือตอนนั้นคือแบบเราก็ต้องมาดูต่อเลยว่าแบบเฮ้ยเราใครจะทำยังไงต่อ แล้วเราจะต้องชดเชยพนักงานเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นเงินก้อนใหญ่มากที่จะชดเชยพนักงานเพราะพนักงานก็อยู่กันมานานเนี่ยพิมก็เลยตัดสินใจซื้อประกันชีวิตเลย
ค่ะ
พิมก็เลยเลือกทำเป็น Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ มันก็ทำให้พิมเบาใจขึ้น เพราะว่าพิมก็มีเขียนไว้เลยว่าโอเคพิมจะให้พี่สาวพิม
อืม
ซึ่งสมมติพอถ้าวันหนึ่งอ่ะพิมไม่อยู่แล้วพิมพิมเสียชีวิตไปอ่ะพี่สาวพิมจะได้เอาเงินที่ได้จากตัวประกันเนี้ยไปจัดการชีวิตพนักงานพิมทุกคนหรือว่าไปจัดการอะไรต่างๆที่แบบที่เป็นภาระใช่ก็เลยคิดว่าเออแบบประกันเป็นอะไรที่ทำให้เราเบาใจได้จริงๆ
อืม แต่ออนเชื่อว่าหลายๆคนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆดีกว่า อาจจะเคยได้ยินคำที่ว่าประกันน่ะ คนซื้อไม่ได้ใช้ ไม่รู้จะไปซื้อไปทำไม แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ อย่างประกันของเมืองไทยประกันชีวิตเองเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขามีมุมมองแนวคิดใหม่ๆที่บอกว่า แต่ก่อนคนซื้อไม่ได้ใช้ แต่ตอนเนี้ยคนซื้อได้ใช้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ คือมีการปรับเปลี่ยนวงเงินจากประกันชีวิตเป็นวงเงินค่ารักษาพยาบาลได้เมื่อตอนเราอายุ หกสิบห้า ปีเป็นต้นไป ซึ่งตัวเนี้ยชื่อว่าเมืองไทย Flexi Protection คุณพิมพ์ว่าอันนี้มันจะตอบโจทย์กับนักธุรกิจหรือว่าคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นไหมคะ
คือพอฟังแบบนี้เรารู้สึกเอาจริงเสียดายมากที่เพิ่งมีสิ่งนี้นะคะเพราะว่าพิมอะซื้อประกันชีวิตไปก่อนหน้านี้เนาะก็เป็นประกันประเภทที่แบบเออเราต้องเสียชีวิตเท่านั้นถึงถึงจะได้จะได้รับ
อืม เงินก้อนนั้นค่ะ
เงินใช่ซึ่งอันเนี้ยพอรู้ว่ามันมีประกันที่เฮ้ยเราแบบเราจ่ายไปแล้วเรายังพอเราอายุเยอะขึ้นแล้วเราจะได้ใช้อ่ะก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเพราะว่าเราแบบเหมือนไม่ได้เราเรายังอยู่แล้วเราก็จะได้จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยค่ะเพราะว่าแบบมัน
อืม อืม
cover ตรงแบบค่ารักษาพยาบาลด้วยเพราะว่าคือณตอนนี้พิมอาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องว่าแบบพิมจะไม่สบายอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ยังแข็งแรงดีเนาะแต่ว่าพอถึงอายุสักหกสิบกว่าพิมก็คงคิดว่าเราคงมีเข้าออกโรงพยาบาลเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดแบบมีประกันที่เราจ่ายไปเป็นประกันชีวิตแล้วมันสามารถเอามาใช้เป็นแบบค่ารักษาพยาบาลได้ก็น่าจะดีนะคะ
อืม เนาะ แล้วคือแบบบางคนอาจจะแบบนึกถึงประกันชีวิตประกันสุขภาพเมื่อตอนอายุเยอะๆแล้ว
อืม
ซึ่งตอนนั้นเบี้ยก็จะแพงไปแล้ว
ใช
แต่อันเนี้ยคือเราสบายใจได้ว่าเราซื้อตั้งแต่ตอนเนี้ย
่
เดี๋ยวอนาคตอ่ะมันเปลี่ยนมาเป็นค่ารักษาพยาบาลของเราตอนอายุเยอะ อันนี้เราก็จะยิ่ง
ใช่
สบายใจมากยิ่งขึ้นกับการซื้อ
ใช่ชอบชอบความรู้สึกที่แบบเราจ่ายไปแล้วเราก็ได้ใช้ด้วยแล้วทุนที่เหลือก็สามารถส่งต่อให้คนข้างหลังด้วยซึ่งแบบเป็นอะไรที่เรากังวลอยู่แล้วแล้วอันเนี้ยมันตอบโจทย์กับความกังวลทุกอย่างเลยจริงๆค่ะดีมาก
ในมุมมองของคุณพริมค่ะ อยากจะฝากอะไรสำหรับคนหรือว่าน้องๆเองก็แล้วแต่ที่กำลังอยากจะมาเป็นนักธุรกิจ เพราะเดี๋ยวนี้ธุรกิจมันเริ่มต้นง่ายเนาะมีอะไรอยากจะแบบแนะนำไหมคะ
อืม ค่ะก็อย่างที่บอกเลยว่าตอนเริ่มอ่ะมันง่ายจริงๆเพราะตอนพิมเริ่มอ่ะพิมก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ไม่วางแผนไม่อะไรแบบใช้แบบเริ่มแบบสนุกสนุกไม่คิดอะไรเลยแต่ว่าพอเราโตมาถึงจุดนึงอะค่ะคือมันแบบมันต้องมีเรื่องความมั่นคงของชีวิตเราของทีมงานเราของครอบครัวเรามาแล้วเพราะฉะนั้นคือพิมคิดว่าแบบการวางแผนที่ดีอะเป็นอะไรที่สำคัญมากซึ่งสมมติถ้าเกิดแบบเราวางแผนไว้ไม่ดีอะแล้วเราโตมาในยุคที่แบบความแน่ไม่แน่นอนอะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคือแบบ
อืม อืม อืม
พิมรู้สึกว่าถ้าเกิดพิมไม่มีอะไรที่มาทำให้พิมมั่นคงอะอย่างแบบประกันหรืออะไรเงี้ยเราไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจเลยพอเรารู้แล้วว่าเออตรงเนี้ยเราไม่ต้องกังวลอะเรามีความสุขได้เต็มที่เลย
อืม อืมมันไม่ใช่แค่มารับมือในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวแต่มันมารับมือในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวด้วยทำให้คุณพริมมี
อืม ใช่ค่ะ
work life balance ที่มันสมดุลจริงๆ
ถูกต้อง
ปัจจุบันเนี้ยคุณพริมคิดว่าทางแบรนด์แล้วก็คุณพริมเอง reach เป้าหมายที่วางไว้หรือว่าเป้าหมายมันมีการเปลี่ยนไปตามขั้นบันไดไหมคะ
พิมอยากให้ยาวิสเป็นแบรนด์เครื่องประดับที่ไม่ว่าใครจะแบบเอออยากแต่งตัวยังไงอะค่ะก็คือคิดถึงยาวิสก่อนเลยถ้าเกิดแบบสมมติเขาใส่เสื้อผ้ามาไม่ได้
อืม อืม
accessorize ตัวเองเลยไม่ได้มีจิวเวลรี่ไม่ได้มีเครื่องประดับอะไรก็คือแบบสามารถเดินเข้ามาที่ยาวิสแล้วสามารถมาแบบแต่งตัวที่ยาวิสได้เลย
อืม อืม วันนี้ขอบคุณคุณพริมมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้เข้าถึงมุมมองของการใช้ชีวิตของคุณพริมเนาะทั้งเรื่องของส่วนตัวแล้วก็เรื่องของธุรกิจแล้วก็เข้าใจมากๆว่าทำไมเครื่องประดับ เอลวิสถึงครองใจไม่ใช่แค่แบบคนรุ่นใหม่แต่คนหลายๆเจนผู้หญิงในยุคนี้ได้มากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ